นะโอเคนะครับก็สวัสดีนะครับ ก็วันนี้มา stream Berserker กันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เล่น ID Serve 12 กันนะ ID Serve 12 เดี๋ยวเคลียร์ของก่อน อันนี้ไม่ได้เล่นเลยนะเนี่ย ผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่น ID นี้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวเคลียร์ของแป๊บนึงนะฮะ อ๋อไม่ได้เปิดเสียงเพลงนี่หว่าเดี๋ยว ต้องออกไปเปิดเสียงแป๊บนึงนะ ก็เมื่อวานก็ stream โปเกมอนการ์ดเกมไปนะฮะ โปเกมอน TCG Pocket นะครับ ก็มีน้องๆเข้ามาคนหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวออกไปแป๊บนึงนะ น่าจะได้ยินแล้วนะ ประมาณนี้นะ โอเคอ่ะ ประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเบาเสียงหน่อยน่าจะประมาณนี้เนาะน่าจะได้ยินกันอยู่แล้วกันนะ อ่ะก็เดี๋ยวเคลียร์กันก่อน จัดไปนะครับ ทุ่ม ก็สำหรับ ID นี้ก็จะเอาไว้ใช้รีวิวซะส่วนใหญ่นะครับ ได้ยินเสียงไหมเนี่ยเสียงมันจะเบาๆนะ หมายถึงผมเบา ผมไม่ได้ยินเสียงตัวเองวะ <laughs> มา โอเค เดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะ รอ วัยรุ่นเข้ามานะครับ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเคแชทโพส น่าจะพอเห็นอยู่นะครับ ตามนั้นนะครับ ไป โอเค ไอ้พวกแชทโพสอาจจะมีเกะกะหน้าจอนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันต้องเอาเด้งขึ้นมาให้เห็นนะผม ไม่รู้ว่าใครพิมพ์อะไรมาบ้างนะ โอเคก็ รีวิวกิจกรรมกันวันนี้ครับ ก็จะมีถุงรางวัลนะครับ ที่มันเปลี่ยนมา ซึ่งแน่นอนครับ มันต้องซื้อเก็บไว้ครับ ตอนแรกผมจะไม่ซื้อเนี่ย จะกดพาร์ทแต่ว่าโอเค มันยังเหลือเวลาเนาะ งั้นเดี๋ยวเราซื้อปั๊มแซดไว้กันนะ ของมันต้องชัด น้องณัฐพลสวัสดีครับผม ซื้อปั๊มแซดไว้ก่อน เสียดายนะ ปั๊มแซดมันมาไม่ตรงกิจ ที่เป็นดิสกิลนะฮะ เราก็ซื้อไว้ก่อน ในกระเป๋าก็พอมีอยู่นะ เสียงเกมดังมากใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเบาให้นิดนึงนะ ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมถ้าได้ยินบอกกันด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวเช็คเสียงก่อนดิ เสียงภายในมันเยอะไปใช่ไหม อาจจะประมาณนี้ก็ได้นะ อ่ะ ประมาณนี้น่าจะได้ยินเนาะ อ่ะ แล้วถ้าประมาณเนี้ยครับ โอเค เสียงดังฟังชัด เดี๋ยวผมขยับแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ โอเคไหม ได้ยินกันไหมครับ อันนี้เบาเหลือเสียง ดนตรี เสียงเกมประมาณ 25% แล้วกัน ไมโครโฟนประมาณ 100 ถ้าโอเคแล้ว ทำสัญลักษณ์สัญญาณมาหน่อยแล้วกันนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ได้ยินกันไหม แบบว่า ได้ยินเสียงเกมนิดนึง แล้วก็ได้ยินเสียงผมด้วยแล้วกันนะ ตัวนี้ โอเค ยังไม่มีคำตอบแต่ว่ายังไม่ดีหรือเปล่า รอแป๊บนึง ได้ยินกันไหม เสียงเกมยังดังอยู่อีกเหรอ สงสัยผมจะต้องเบาไปเลยมั้งเนี่ย น่าจะต้องเบาไปเลยอะดูท่าละ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ใช่ไหม อ่ะ อันนี้ ได้ไหม อันนี้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องเบาเสียงเกมอีก อ่ะ อันนี้ได้ยินหรือยังครับ ถ้าได้แล้วก็ ส่งสัญญาณมาบอกกันหน่อยนึง วันนี้ก็จะเซตเกมขึ้นมาได้นี่ก็หมดเวลาแล้วนะ โอเคเนาะ ประมาณนี้เนาะ คือจะไม่มีเสียงเกมแล้วมันก็แปลกๆแล้วมันดูเงียบเกินไป นะครับ ก็ต้องจัดเสียงอย่างอื่น โอเค งั้นเอาตามนี้แล้วกันนะ เอาตามเสียงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเค ตามนี้ครับ มีน้องบอกว่าได้นะฮะ โอเค ได้ลุยกันต่อนะครับผมตรงนี้ อ่ะ ก็ เดี๋ยวรับแต้มก่อน ไอ้นี้นี่ผมแทบไม่ได้เล่นในอาทิตย์นี้ นี่ผมพยายามไล่เก็บของเดี๋ยวจะทำคลิปอัปเดตอัพพลังกันแล้ว ตอนนี้พลังมันอยู่ที่ประมาณ 14-15 ล้านนะก็ไม่ได้เยอะมาก 1 2 3 4 โอเคตามนี้ครับ ผมจัด layout ก่อนนะ layout มันเกะกะมาก อ่ะโอเค ตามนั้นครับ2อัน 200อ่ะไปกันต่อนะครับผมตรงนี้ ไปใน Union กันนะครับ Union อ๋อยังไม่มีคนในนี่เลยนี่หว่า มีเท่าไหร่แต้ม 2,000 กว่าปะ น่า 2,000 กว่า 2,000 กว่าเดี๋ยวค่อยอัปเกรดแล้วกัน น่าจะได้อัพอีกเยอะ 2,700 นะฮะ อ่ะไป ก็มีเรื่องสอบถามอะไรก็สอบถามกันมาได้นะครับจาก stream live นี้เลย ขนส่ง ก็ขนส่งเข้าไปก่อนนะ แนวทางทำทีมครับ ทีมไหนเอ่ย ทำทีมแบบไหนครับ ทำทีมไฟ ทำทีม อะไรเดีย ทำทีมแบบไหนดี มีต้องการทีมที่ต้องการเล่นไหม ตกปลาไปนึงฮะ ก็พวกทีมไฟเล่นง่ายนะครับทีมไฟ เช่นพวกกราดอนนะครับโฮโอฮีทรานนะครับ พอเราได้ใต้ดินมาก็ ส่งรหัสได้ดูได้ไหมมันต้องวิเคราะห์ให้ดีนะครับ ไปครับ แนวทางการทำทีม ยังไม่มีทีมสร้างเดี๋ยวรอก่อนก็ได้ครับ ลองเพจ 2,500 คนเปิดตัวไหนก่อนครับ สุ่มการันตีเทพไปหรือยังเอ่ยหมายถึงการันตีเทพ ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3อะไรเงี้ยครับ ถ้ามีส่งไปแล้วก็ โอ้ย ถ้าจะทำทีมไฟขาดฮีทรานตัวเดียวก็ รอสุ่มฮีทรานเลยหรือไม่ก็ เก็บ เศษชิป 2,000 ไปแลกก็ได้นะ ยังไม่ได้สุ่มการันตีเหรอ ไอดีเล่นกี่วัน ต้องถามก่อนนะ สุ่มไปกี่รอบแล้วนะครับมันต้องมีรายละเอียดนะฮะ สุ่ม 5,000 แรกไปหรือยัง แล้วก็สุ่ม รอบ 10,000 เอ้ยรอบ 5,000 2 รอบเอ้าแต้มหมดแล้วเนี่ย เวรกรรมแต้มไม่เหลือเลยนี่หว่าโอ้โหชีวิต โอ้ยเวรกรรม แต้มหมดนี่หว่า โอ้โหไอ้นั่นมันผมหมดเว้ย ไอ้แต้มอัพในยูเนียนไม่เหลือเลยนะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยว เนี่ยเหลือแค่นี้เองครับงั้นเราซื้อเฉพาะแต้มอัพก่อนแล้วกันนะ แล้วก็แต้มอัพอย่างเดียว ซื้อแต่แต้มอัพอย่างเดียวครับเหลือแค่47ด้วยโอ้โหชีวิต ไอ้ อ่ะคร่าวๆนะครับ ก็เดี๋ยวลุยอย่างอื่นกันต่อนะฮะ นำโชคครับ ออกเดินป่า ผมมีเซโลบี มิวทูเกาะแล้วก็ตัว buff พลังจิตสีชมพู มันมี buff 2ตัวแล้วครับเยอะไปนะฮะ มิวทูเกาะ จริงๆมิวทูเกาะเล่นกับลาติออสกับลาติอาร์ตได้นะ ไอ้จรวดคู่นะครับ หรือเล่นทีมผสมไปเลยก็ได้นะมันมี sup 2ตัวครับจริงๆ sup เล่นแค่ตัวเดียวก็พอนะ เอ็มลิสไอตัวหนูชมพูก็ sup นะครับเซเลบีก็ sup มัน sup 2ตัวมันเยอะไป หาตัวแท้งนะครับมาเล่นกับมิวทูเกราะหรือ อ้าวเลเวลขึ้นละ232โอเค นี่แล้วเนี่ย ต่อสู้ทีม นี่ผมเข้าไป PK นี่ดีกว่า Tower ระดับสูง วันนี้จะไปถึงด่านไหนวะเนี่ย ก็เป้าหมายเราคือชั้น80นะฮะ ผมไม่ได้เล่นตรง ID นี้นานมากแล้วอะเดี๋ยวจะลองเล่นดูหน่อยนึง เหมือนผมจะมีของอยู่ใน ID ค่อนข้างเยอะนะครับว่าจะเอามาอัพพลังกันสักหน่อยนึงนะฮะ ไปนะครับ ต้องเคลียร์ตรงนี้ขึ้นมาให้ได้นะ อ่ะโอเค ไป ก็เล่นเป็นทีมไฟนะครับ ทีมไฟสุดแกร่งเอ้ยไม่ใช่ทีมไฟดิทีมบิน15 ล้านนะ เอา ไปไว้ตรงล่างก่อนนะ อย่างเงี้ยจะได้เห็นปะ แบบนี้ก็ได้นะโอเคอยู่นะไม่เกะกะลูกตา ตูม ก็ เรียบร้อยครับเลคอซ่ามาสเตอร์นะครับ จัดไป เลคอซ่ามาสเตอร์นี่ได้จาก ตอนที่เรา ไอ้นั่นแล้ววะ ขยับ รับของกันไปลุย เดี๋ยวรอน้องๆเข้ามาอีกหลายๆคนกันแล้วกันนะ ดีว่าไม่ได้แจ้งไว้ว่าจะ stream กี่โมงนะครับ ลองระบบเฉยๆนะว่าผมไม่ได้ stream มา 3-4 เดือนละ ลองระบบหน่อยละกัน ตอนนั้นโทรศัพท์มันมีปัญหานะก็เลยไม่ได้ stream นะครับ ตอนนี้ก็เคลียร์อะไรหลายอย่างก็เลย มาลองทดสอบระบบกันดูหน่อยนึง นะครับ เพราะว่า เมื่อวานก็ลองไปรอบนึง เมื่อวานลองเกมโปเกมอนการ์ดนะครับ TCG Pocket นะฮะ วันนี้ก็มาลอง Pokesaga ดูนะครับ เป็นเกมหลักในช่องนะครับ อ่ะลุยกันต่อนะครับ โอ้ เอา ได้ไหมเนี่ย อ๋อโอ้โห มีกระตุกกระตุกด้วยนะ เลเวล69เองครับ เลเวลจริงๆเลเวล69ก็เข้าทีมแล้วนะ เล่นง่ายไม่ง่ายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตอนที่ได้ ID ได้เทพตอนสุ่มกาชาฟรีรอบแรกครับ ตอนที่เราเอาบัตรฟักไข่ที่มันแจกให้ครับ คือปกติเราเริ่มเกมมาแล้วก็สามารถที่จะรับบัตรฟักไข่ 20 ใบได้ฟรีๆเนาะ แล้วเราก็ไปสุ่มเทพช่วงแรกครับ การันตีเทพตัวแรกเนี่ย ถ้าเกิดได้สักวิตินี่หรือกราดอนอะไรเงี้ย มันก็จะไปเล่นต่อได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าใครได้ตัวที่ไม่ค่อยดีก็ต้องรีใหม่ครับ ผมว่ามันใช้เวลาไม่นานนะ ประมาณ 5-10 นาทีเอง เราก็รู้แล้วว่าเราจะไปต่อได้ไหม ผมมีฮีทานแล้วตัวที่2โอ ใช่ครับโฮโอต้องมีอยู่แล้วครับ โฮโอเล่นทีมไฟก็ต้องมีครับ โฮโอนี่คือขาดไม่ได้แน่นอนครับ ของจริง ส่วนใต้ดินนี่ไว้สุดท้ายแล้วเพราะว่าใต้ดินเราต้องรอเก็บเศษชิป เวลาเราไปตีบอสโลกนะฮะ เอาสิทีมเราก็แข็งแกร่งอยู่นะครับ จัดไป เดี๋ยวน่าจะสัปดาห์หน้าเนาะ เดี๋ยวจะทำ tier list นะฮะ tier list ของ Pokesaga นะครับ ว่าปี 2024 เนี่ย tier list มันมีเปลี่ยนแปลงไหม จริงๆผมทำ tier list ไว้ปีที่แล้วนะ 2023 ไปดูได้นะฮะ แต่ว่าใน tier list นั้นเนี่ย มันจะไม่มีโปเกมอนที่เติมเงินนะ ที่เป็นแตกเติมเงินก็คือเราจะไม่พูดถึง เราจะพูดแค่โปเกมอนที่สามารถจับต้องได้นะครับ แต่ของปี 2024 นี่อาจจะมีเพิ่มมาบ้าง เพราะมันมีโปเกมอนบางตัวที่ผมได้สัมผัสจากไอดีน้องบ้านดูก็ อ่ะเดี๋ยวลองเล่นดู เซิร์ฟ 865 พี่เล่นทีมบินครับ เนี่ยเล่นทีมแบบนี้แหละ จะกลับมาเล่นทีมบินอีกรอบนึง พอดีชอบนะฮะ ชอบทีมบิน แต่ว่ากำลัง เก็บเพชรนะครับ หาตัวยักษ์เขียวอยู่นะฮะ หายาก ไม่ใช่หายากหรอก ไม่มีเพชรนะครับ เนี่ยแล้วก็มีดิสกิล มาให้ใช้อีกแก ก็ต้องไปซื้อดิสกิล เอ้ยไม่ใช่ดิสกิล ปั๊มแซดนะฮะ ต้องเจียเพชรไปซื้อปั๊มแซดอีก 4,000 กว่านะ มันจะได้สุ่มไหมเนี่ย อีกตัวมาทาปูเลเล่ อ๋อทาปูเลเล่เล่นกับอะไรเล่นกับ ทาปูเลเล่มันเป็น buff ท่าพลังจิตใช่ไหมถ้าเกิดเอาไปใช้ buff กับพวกพลังจิตก็ได้ครับ ไม่มีปัญหานะ สายฟรีทำทีมไหนใช้ของ master น้อยครับ ลิสกิลมาตอนไหนลิสกิลน่าจะมา ไม่สิ้นเดือนก็ต้นเดือนหน้าครับ มันเพิ่งจะผ่านไปนะ น่าจะเป็นต้นเดือนหน้าแทนเนาะมันมาเดือนละรอบนะฮะ ส่วนสายฟรีทำทีมไหน คุ้มใช้ทรัพยากรน้อยผมก็มองว่าทีมธาตุไฟนะครับ อย่างธาตุไฟใช่ไหม โฮโอแล้วก็นะกาดอนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้จากการการันตีเทพกันถูกไหมครับก็ไม่ต้องใช้เพชร โฮโอเนี่ยต้องใช้แค่นี้เองฮีทานต้องใช้ก็แค่ใช้เพชรสุ่มโฮกับฮีทานมา2ตัวเนาะส่วนล่าง master นะครับ ในส่วนของกราดอนก็ใช้หนังสือกราดอนได้นะครับปกติเหมือนทีมทุกทีมไม่ต้องใช้หนังสือกราดอนใช่ไหมล่างมาสโฮโอเนี่ยจะใช้เป็นเศษชิป 5,000 ส่วนฮีทานจะเป็นเศษชิปกับเพชรผมว่า ทีมไฟมันทำง่ายนะครับหมายถึงมันทำ master 3ตัวแล้วมันไม่ต้องเติมอะนะครับใครก็เล่นได้อะไรอย่างเงี้ยดีกว่า อีกทีมนึงก็จะเป็นทีมมืดเนาะทีมมืดเนี่ยโซโลอาร์ก็สุ่มกาชาใช่ไหม จะมีแค่นกวาย หรือนาริตมิลาดนะครับที่จะต้องไปหาเอา ส่วนจริงๆแล้วต้องเล่นกัตลอดก็ได้นะทีมมืดแต่ว่ากัตลอดอะเศษชิปมัน จะมีจำกัดในการหาหน่อย นะครับมันขายในร้านค้า150เนาะ ต่อ1ชิ้นแต่ถ้าเกิดว่าใครไปเจอกิจกรรมคืนของก็สามารถแลกได้เลยถ้ามีของนะ แต่ถ้ามันไม่มีของมันก็แลกไม่ได้ครับ ก็เชียร์เป็นเล่นทีมไฟอะทีมไฟเล่นง่ายนะครับเล่นง่ายสุดแล้วนะครับ ในบรรดาที่เล่นได้นะ ผมว่าทีมไฟเนี่ยอ้าว ผมกดออกทำไมวะเนี่ย <laughs> อ่ะ ทีมไฟอ่ะเล่นง่ายรู้สึกนะคนเขารู้สึกว่าทีมไฟเนี่ย มันไปง่ายดี โอเค ใช้เพชรกับเศษชิปเท่าไหร่ อ๋อน่าจะประมาณ เดี๋ยวก่อนนะผมจำไม่ได้จริงๆว่ะ เพชรประมาณ 20,000 หรือเปล่าหรือหมื่นกว่าๆแหละไม่แน่ใจนะ รู้สึกอยากเลิกเล่นเลยหมดไฟ อ๋อสายฟรีจะไปสู้สายเติมได้ไงครับสายฟรีมันสู้สายเติมไม่ได้ครับ ไม่มีเกมไหนนะครับ ที่สายฟรีจะสู้สายเติมได้ครับ บอกก่อนเลยครับ กิจกรรม อันนี้กิจกรรมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ GM เขานะฮะ แต่ผมในความรู้สึกของผมเนี่ย7 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีกิจกรรมอันไหนดีเลย ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ หรือเราจะลองไปเล่นเซิร์ฟนอกกันล่ะทุกคน ถ้าน้องๆอยากจะไปเล่นเซิร์ฟนอกน้องสะกิดผมหน่อยแล้วกัน แล้วก็ ชวนกันไปครับ ยกกันไปเลยครับ ได้นะ ผมไม่ขัดอยู่แล้ว หรือจะลองไปเล่นเซิร์ฟนอกดู เห็นเขาบอกว่าเซิร์ฟนอกเนี่ยนะครับ มีกิจกรรมที่เจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นกิจกรรมที่เอื้อสายฟรีด้วยบางกิจกรรมด้วยนะครับ เทพหลุดจะมาไม่รู้ครับ คือถ้าตามหลักแล้วอ่ะ จริงๆเทพหลุดต้องมาแต่สิ้นเดือนที่แล้วครับ แต่แม่งไม่มาเฉยเลย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า เทพหลุดเนี่ยมันจะมาหลังกิจกรรมคืนของครับ แล้วแม่งคืนของไปเป็นเดือนแล้วครับ แต่สิ้นเดือนแม่งเสือกไม่มาครับ แล้วเนี่ยจะกลางเดือนพฤศจิกาแล้วนะฮะ มันก็ยังไม่มาครับ ก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะมาสิ้นเดือนพฤศจิกาแทนนะครับ ส่วนใหญ่ เทพหลุดจะมาทุกสิ้นเดือนครับ หลังกิจกรรมคืนของ เอาง่ายๆเลย ตอนนี้คืนของผ่านไปเดือนกว่าแล้ว มัน delay มาประมาณ2 สัปดาห์แล้วนะฮะ จิราชี่ไม่มีทีมเล่นครับ จิราชี่ แค่เล่นปั่นป่วนช่วงแรกๆเฉยๆจิราชี่หลักๆก็จะมีแค่ skill ลดหลอด ultimate เฉยๆนะครับ ไม่มีอะไร เล่นชั่วคราวได้ แต่ว่ามันไม่ได้เล่นถาวรครับ เซิร์ฟนอกอ่ะน่าสนนะ จริงๆ ใครอยากไปเล่นเซิร์ฟนอกด้วยกันปะล่ะ เซิร์ฟนอกมันมีตัวละครมากกว่านี้นะเอ้ย เวรกรรมตายเลย เซิร์ฟนอกมันมีตัวละครมากกว่านี้เนาะ เหมือนมันจะมี ไอ้พวกโปเกมอน gen ใหม่ๆด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะ เหมือนมันจะมี gen ใหม่ๆอยู่นะ นี่ปะอยากให้เล่นเซิร์ฟอังกฤษจริงปะมีลิงก์ปะล่ะอ่ะส่งลิงก์มาให้พี่แล้วกัน เดี๋ยวเล่น เดี๋ยวจะโหลดเล่นกัน นี่อาจจะ โยน865ทิ้งเลยเนี่ย เพราะว่า เราชอบไปเล่นกับน้องๆสนุกดี เอาดิ ได้เลยครับ ถ้าน้องๆต้องเอาว่าผมไม่น่าจะถึงชั้น70แล้วล่ะ ไม่ถึงชั้น80แล้ว ถ้าน้องๆอยากไปก็จัดเลยครับ เดี๋ยวไปด้วยกัน น่าลองอยู่เซิร์ฟนอกสนุกดี ผมคิดว่าเซิร์ฟนอกน่าจะแฟร์ๆนะ โหสู้ซันมูนไม่ได้หรอกอ่ะโอเค ได้แค่ไม่กี่ชั้นเองว่ะวันนี้ ตามนี้ตามนี้ น้องๆก็หยอดลิงก์มาได้เลยครับ เดี๋ยว พี่ไปหาสมัครแล้วก็ ไปเล่นกันด้วยกันนะ เดี๋ยวจะนัดวันกันอีกทีนึง สงสัยจะได้ไป เติบโตกันเซิร์ฟนอกก็ละดูท่าละ เซิร์ฟไทยนี่กิจกรรมแม่งห่วยแตกมากนะฮะ เอาจริงๆนี่พูดความจริงเลยนะครับ เซิร์ฟไทยนี่กิจกรรมนี่ ความรู้สึกของผมอย่างหนึ่งนะ ก็คือ ทุกๆกิจวันอังคารอ่ะจะเป็นกิจสายเติมใช่ไหม GM เนี่ยเขาจะโพสต์วันจันทร์กลางคืนไวมากนะครับแต่ถ้าเป็นกิจวันศุกร์เนี่ย ที่เป็นกิจแบบรวมๆนะ9 โมง 10 โมงยังไม่โพสต์เลยนะครับนู่นไปโพสต์เกือบเที่ยงอ่ะกิจกรรมมาแล้วอะไรเงี้ยคือมันทันได้เตรียมตัวเลยนะแต่ถ้าเป็นกิจเติมอย่างเดียววันอังคารเนี่ย อังคารถึงพฤหัสเนี่ยคือเขาจะโพสต์ก่อนล่วงหน้า1 วันเลย อ่ะคิดตรงกันปะล่ะ ผมมาเข้าไปดูในเพจเขาตลอดนะครับจริงๆ เป็นอย่างนี้จริงๆนะ ก็เลยงงอยู่ อย่างแอดเองอ่ะพี่เองพี่ก็ไม่เคยเติมอะไรเกมนี้ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ย7 ปีไม่เคยเติมแม้แต่1 บาท 1 สตังค์ก็ไม่เคยนะครับ